สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทางช่องสันติจัดให้ชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ครับปั๊มลมสั่งทำตามงบลูกค้านะครับ ของพี่ พงชัยครับ จังหวัดโคราชครับ สั่งทำนะครับ ถังขนาด 2 ใบนะครับตัวนี้ยาว 26 เซน2 ใบ ความโตก็ 5 นิ้วนะครับ26 เซน2 ใบก็52 เซนนู้นนะครับครึ่งเมตรไปเลยนะครับ ตัวนี้ ดูโดยรวมครับ สภาพปั๊มตัวนี้ก็คือใหม่กิ๊กเลยนะครับมือ2ญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ pressure switch ของญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ ของปั๊มน้ำบ้านเรานะครับตัวนี้มากับตัวปั๊มลมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชมการทำงานของเขานะครับ จะอัดลมได้ ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นสวิตช์นะครับเป็นเบเกอร์บ้านนะครับ30 แอมป์ แนะนำลูกค้าควรจะต้องใส่นะครับ เรามาชมการทำงานเลยครับ โหนิ่งมากเลยครับ นิ่งและเงียบมากครับ นี่ครับคีบแบต ตัวนี้ส่งอุตรดิตถ์นะครับ ตัวนี้ส่งโคราชครับกำลังรีวิวอยู่ครับ ทำลมไปแล้วครับสองบาร์แล้วครับ โอ้นิ่งเลยเงียบมากเลยครับ สภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับปั๊มตัวนี้ เพิ่งได้เข้ามาใหม่ครับช่วงนี้ปั๊มมันก็จะไม่ค่อยเข้ามานะครับ เพราะเป็นช่วง โรคระบาดในบ้านเราเนี่ยครับ ค่อนข้างจะหายากขึ้นแล้วครับ ในสต็อกผมก็เหลือไม่เยอะแล้วครับปั๊มลม ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับตามเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ ติดตาม ทางเบอร์โทรศัพท์ตัวนี้นะครับ 081-935-9439 นะครับ ช่อง YouTube ก็สันติจัดให้ชาแนลนะครับ Facebook ก็สันตินี่นะครับ ตอนนี้ทำลมไปแล้ว75 ปอนด์ ตัวนี้ทำตามงบประมาณของลูกค้านะครับ จริงๆเราต้องใส่ ตัว safety flow นะครับก็คือตัวโปโลลมนะครับถ้าเกิด การอุบัติเหตุของตัว pressure switch ที่มันไม่ตัดนะครับ มันก็ต้องมีตัว flow ลมทิ้งนะครับ เพื่อเป็นการ safety นะครับ ก็คือแนะนำลูกค้าให้ไปใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ขึ้นมาเลยมันยังเหลือ port ใช้งานอยู่หลาย port นะครับ สำหรับจุดต่อลมนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาจะเอาไปใส่เองนะครับ ก็เลยไม่ได้ติดตั้งไปให้ ตอนนี้ทำลมไปแล้ว100 กว่าปอนด์แล้วครับ7 บาร์ไปแล้วนะครับ ดูที่ว่าเขาจะไปตัดอยู่ที่กี่ปอนด์นะครับ แต่ตามสเปคของ pressure switch ตัวนี้นะครับตัวตัดลมตัวนี้ เขา125 ปอนด์นะครับ ต่อที่75 ปอนด์ นี่ครับใกล้แล้วครับใกล้125แล้วครับ นิ่งและเงียบมากเลยครับตัวนี้ เป็นปั๊ม ซึ่งปั๊มยอดนิยมด้วยนะครับซึ่งหาได้ง่ายในบ้านเรานะครับ ปั๊มตัวนี้ ซึ่งเขาเรียกว่าปั๊มกลมกลมกลางอะไรนี่แหละครับกลมใหญ่กลมใหญ่ จะมีตัวหนึ่งกลมเล็ก ตัดแล้วครับ ตัด125นะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเขาจะไปต่อที่75 ปอนด์เดี๋ยวผมปล่อยลมออก ต่อแล้วครับ ต่อที่75ครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับกับทางช่องสันติจันให้ชาแนลนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ